สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ บ้านดงมันนะครับ หมู่บ้านวัฒนธรรม กันตรึมมาสัมภาษณ์เรื่องกันตรึมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับ ผู้ใหญ่บ้านดงมันนะครับ หมู่บ้านวัฒนธรรมกันตรึม วันนี้มาสัมภาษณ์เรื่องกันตรึมครับ ทราบประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านนี้ครับ
หมู่บ้านดงมันเนาะก็คือที่ในชื่อว่าหมู่บ้านวัฒนธรรมดงมัน ก็เมื่อ ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะเคยเป็นหมู่บ้านที่เล่นซอกันตรึม ในหมู่บ้าน ก็คือมีผู้ทรงคุณวุฒิ นักร้องกันตรึมดังๆของจังหวัดสุรินทร์ก็อยู่ดงมันเยอะอยู่ก็คือเป็นบรมครู อย่างอาจารย์ปิ่นลีสมก็สมัยเมื่อพุทธศักราช 2498 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสจังหวัดสุรินทร์ครั้งแรกตอนนั้นก็หมู่บ้านดงมันก็ได้รับเกียรติ ไปเล่นนรแก้วไปรำมันเรต้อนรับพระองค์ท่านที่ศาลากลางในปัจจุบัน จนเมื่อ 2527 2527 28 เนี่ย ก็ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมหมู่บ้านดงมันกันตรึม ของจังหวัดสุรินทร์แห่งแรกคือคณะเปิดหมู่บ้านตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมานะครับวันก็มีเยาวชนผู้ใหญ่เองก็เป็น ลูกหลานกันตรึมนะครับก็คือจะผลิตเครื่องดนตรีที่นี่นะครับก็คือเดิมก็ อาจารย์ธงชัยซึ่งเป็นพี่ชายก็เป็นศิลปินมรดกอีสาน ซึ่ง มรดก เป็นศิลปินของจังหวัดสุรินทร์ งานมงคลนี่ก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะบวชหน้างานแต่ง งานประเพณี บน สงกรานต์ทำบุญสงกรานต์อะไรก็จะมีงานมีเพลงอีกเพลงหนึ่งอันนี้ก็คือเบื้องต้นในการ ละเล่นในงานมงคลต่างๆและอวมงคลต่างๆ
ครับ ขอทราบวิธีการผลิต และวัสดุที่ใช้ผลิตกลองกันตรึมด้วยครับ
ครับก็คือการผลิตกลองกันตรึมแต่ถ้าผู้ใหญ่ทำก็คือจะผลิต จากไม้ขนุน ไม้ขนุนแต่ต้องหาวัสดุไม้ขนุนที่มีความแก่ก็คือจะมี ความหนาก็หน้า8หน้า10เนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ผลิตไม่ได้มันจะ ไม่แข็งแกร่ง ก็คือบางทีมันเอาแต่ เปลือก ข้างนอกมันไม่ค่อยทนถ้าเป็นแกนข้างในจะทนกว่าเหมือนกลองที่ทำ มันเป็นแกน ไม้ขนุนมีไม้ก้านเหลืองไม้สะเดาก็ยังทำไม้กันกราวเพราะทุกวัน
เป็นเมีย ยัง
จะมีไอ้เครื่องผลิตที่เจาะเองได้แต่สมัยก่อนก็จะใช้ซิว ยาวแล้วเจาะ
ใส่แล้วเบาใส่แล้วเบาจริงไหม
เสร็จ ตัวหนึ่งก็เดือนหนึ่งนะแต่ทุกวันผู้ใหญ่ผลิตวันละ 10 ตัว20ตัวได้เพราะมีเครื่องกลวงข้างใน
เห มือนของที่มันมีเสีย จริง สักพักเสีย
กลึงออกมามีเครื่องอยู่ข้างหลัง
ก็ใส่ไม่พอดีนะ
นะครับประมาณนี้นี่คือการผลิต กลองกันตรึม
ผู้ใหญ่ครับขอทราบวิธีการผลิตซอและวัสดุที่ใช้ผลิตหน่อยครับ
ครับก็คือการผลิตซอถ้าผู้ใหญ่จะ ผลิตซอก็ผู้ใหญ่จะแกะลายหัวพญานาคตั้งแต่เริ่มทำก็ผู้ใหญ่จะแกะอย่างเดียว ไอซอธรรมดาผู้ใหญ่ไม่ค่อยถนัด ก็พี่ชายก็จะทำเองแล้วก็ พวกอาจารย์เจอาจารย์ลำไยก็จะผลิตธรรมดา แต่ถ้าผู้ใหญ่ทำก็จะเอาอุปกรณ์ก็คือ ไม้เนื้อแข็งไม้แดง
เป็นใครใส่ดี
ไม้ประดู่ไม้พยูงไอ้ที่เห็นนี่ก็คือเป็นไม้พยูง
สี
จะแกะก็เคยถวายสมเด็จพระเทพ
ซัก เครื่องบ่อยๆคอยดู
อยู่เมื่อ
จางแน่นอน
ห
กูไม่ใส่
ลายปีที่แล้วนะครับ
มันคือเขาไม่ให้ซัก
ผลิตไปถวายสมเด็จพระเทพ
ส่วนมากผู้ชาย
แล้วก็ล่าสุดที่
จริงๆเขาให้ซักแห้ง
ของ
จะเริ่มเหม็นเพราะว่าซัก
ราชินีมา
ให้ขึ้นเยอะ
องค์ที่มาที่ศูนย์วัฒนธรรมก็ถวายคันหนึ่ง
ไม่จะเปลี่ยนเลย
อันนี้ก็ ผลิต
กูใส่มีเขา
ไม้พยูงนี่ก็คือไม้ที่เราทำ
พวกกูใส่ว่ากูใส่ใคร
ถ้าเป็นซอธรรมดาก็คือไม้เนื้อแข็ง
ผมอยากชายขาสั้นผมอยากให้ชายยาว
อย่างน้อยก็คือประมาณ
ไม่ว่ากูใส่
นิ้วหนึ่ง
มี
ไม่ให้
กูใส่ไม่รอ
บางเกินไปดังนั้นมันจะโค้งมันจะงอแต่ถ้าประมาณนี้ก็ได้อยู่อันนี้ก็คือการผลิตซอ
ถ้ากูใส่ ให้มันดูอ้วนให้มันดูแบบ จริงๆกูอยากใส่ หลวมๆกว่านี้
ก็จะใช้เชือกเอ็นใช้
กูใส่พอดีตัวกู
อะไรก็ไม้เดียวกันหมดไม่เอา
L
บางทีเอาด้าม
กูใส่ L เอ้ยเออ
เป็นพยูง
มันจะดูอ้วน
ลูกบิดเป็น
ในการเดิน
ประดูไม่ได้ต้องเอาไม้เดียวกันนะครับคือการผลิตซอนะครับประมาณนี้
เถอะ อันนี้
ถ้าเยาวชนสนใจอยากเรียนรู้เรื่องผลิตเครื่องกันตรึม สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ถ้าจะ มีความสนใจจะมาผลิตเครื่องดนตรี กันตรึมพื้นบ้านนะครับก็คือมาที่บ้านผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าอยากเรียนแกะหัวลายพญานาคผู้ใหญ่สอนได้อยู่ ถ้าสนใจนะ มาที่บ้านผู้ใหญ่ดงมันหมู่ที่8ตำบลคอกโค ถ้าอยากได้เบอร์โทรก็ 0837382874 นะครับ จ้าจ้า